ยืดใช่ไหมจะแกงนี่เป้ย
คันใบใบโลดเฮ็ด
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่าน ที่กำลังติดตามและรับชมในตอนนี้ ถือว่ามื้อนี้ก็ค่อยก็ได้ดำรงชีวิตอยู่ป่าก็เป็น มื้อที่สองแล้วนะเออเป็นมื้อที่สอง เดี๋ยวหาอยู่หากินก็ถือว่า ช่วงนี้ก็ยังลำบากหน่อยนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันฝนตกลิ่นอยู่บ่เซานะ หาอยู่หากินก็ยังลำบากหน่อยนึงนะ ฝนตก ลิ่นก็ฝนตกฝนตกก็หากะเศร้า น้ำก็หลายบัดนี้นะน้ำหลายแล้วเฮ็ดให้เฮาเสื้อเบ็ดก็บ่ได้ เออเสื้อเบ็ดก็บ่ได้เพราะว่าน้ำมันสิพัดแห้ง บัดนี้เราสิเสื้อมองก็บ่ได้อีกบัดนี้นะ เสื้อมองก็มันมันสิเป็นแก้งเด้แถวนี้มันสิเป็นแก้งเป็นพะลานหินนะ เฮาสิเสื้อมองมันก็สิไหลพัดไปมองเฮาก็สิหาดนะ เออก็เลยว่า ยังวิจักไล่ไปหาอยู่หากินอยู่เดี๋ยวนี้นะ แถวมันเป็นแก้งเด้แถวนี้นะ เป็นแก้งที่หินหลายหลายนะ ว่าเมื่อคืนนี่ อันนี้มันมันอันนี้มันลงได้เลยน้ำก็ลงได้ละเมื่อคืนนี่น้ำหลายหลายคือมันฮอดพี่เลยน้ำนะฮอดโนนหินพี่เลย โนนหินเลยนะน้ำพัดจากจ้าเลยนอนเมื่อคืนนี่นะ ทั้งเสียงฝนทั้งเสียงฝนทั้งเสียงน้ำไหลเลยนะ บ่อนพักเศร้าเฮาก็อยู่ในห่มไม้นะเฮาก็เอาผ้ายางผ้ายางมามุงรถไถ มุงรถไถเลยนะ แต่ตอนนี้ก็บรรยากาศก็ยังครึ้มฝนอยู่นะ ยังครึ้มฝนอยู่ ทีมงานเฮาคือสิสิไปหาเซาะหาหน่อไม้ไล่แล้วบัดนี้นะ หาเซาะหาหน่อไม้ไล่พอได้มาแกง มาแกงกินข้าวนะ ตอนนี้ก็กำลังนึ่งข้าวอยู่ทีมงานเฮา กำลังนึ่งข้าว ตอนนี้ทีมงานกำลังนึ่งข้าวก่อไฟอยู่ เอ้บอนพักเสาเฮานะ นี่ทางสะสอนเพื่อก็กำลังเสียวเข้าไปเท่าเข้าใส่เข้านะ
ที่สอนคนงาม
คอยจะไปนี่ตกน้ำเฮ
เตาไฟเฮาก็ในฤดูกาลในยามฝนนี่นะฤดูฝนนี่นะเฮาต้องได้ใช้พยางมามุงไว้นะ เนี่ยถ้าเฮามีมุงเลยมันไฟมันสิดับ เวลาเฮาดังไหม้มันก็สิดังยากนะ เอามื้อเช้านี่ก็ดังยากควันกุ้มๆเหิงเติบไปในติด นี่ก็คือบอนนอนเฮาเนาะ บอนนอน ถือว่าอยู่ในรถนี่นอนสี่คนนะนอนอยู่สี่คนในรถนี่นะ ปิ้นโหเสโห นอนปิ้นโหเสโหเลยนะในรถนี่นะ เครื่องนุ่งของถือเฮาก็โอ้ยซุ้มนะฝนตกมันซุ้มมันซืด ส่วนพ่อบานเพิ่นกับหัวหน้าปาซี่เพิ่นก็ นอนเป ผูกเป เปจูโหจุ่มเสียเดียวนี่ก็ ผูกเปแล้วก็มาต้องซื้อหมวกรถเฮา ถือว่าเมื่อคืนนี้สบายได้น้อยนึงเพราะว่าฝนมีโหเมื่อคืนว่านี่เฮากลางพยางมีทื่อไล่มันฝนโห เดี๋ยวบ่ายสองโมงต้องลุกมาแปลงพยางใหม่อีก คืนนี้ฝนมีโหเนาะคืนนี้เนาะ คืนว่านี่ฝนโหการย้อน <laughs> ผ้ายางครับ สองผืนนะใช้ผ้ายางสองสองแผ่น สองแผ่นซ้อนเดียวเลย ยาวฮอตพูดเลยฮอตโหรถเลย เนี่ยมื้อนี้ก็ถือว่าน้ำก็ไหลแห้งนะไหลแห้งไหลซัด เพราะน้ำมันหลาย เนี่ย อันนี้ก็มันสิเป็นว่างน้อยนึงนะพี่น้อง มันสิเป็นว่างเวิร์นน้อยนึง บ่อนที่เฮาอาศัย ตักน้ำใสเอ่อตักน้ำใสแล้วก็บ่อน ช่วยหน้าล้างตาอาบน้ำนะ เพราะว่าน้ำนี่มันน้ำมันไหลเรื่อยๆเฮาก็มันก็เป็นมันก็เป็นสะอาดไปเลยนะ เพราะมันน้ำมันไหลเรื่อยๆเลย คือว่าอาบน้ำก็อยู่ว่างนี้น้ำใสก็อยู่นี่แต่ว่ามันสิไหลไปเรื่อยๆมันไหลลงเลยเป็นน้ำสะอาดมันสิไหลมาแต่เนือพุ่นละตัวเนื้อก็เป็นแก้งอย่างนี้นะ ตัวว่างมันก็เป็นว่างน้อยนะเฮ็ดให้เฮาเสื้อมองบ่ได้เสื้อก็มันสิไหล บ่อนพักเช้าเฮาก็ถือว่าอยู่ในแคมป์ห้วยแคมป์ห้องนะเพราะว่าเวลาเฮานอนก็ฟังเสียงน้ำไหลจากจาก เป็นอยู่ห่มไม้สาด ห่มไม้สาดห่มไม้หั่งนะ อันนี้ก็คือกกดอกฮักด่าน ใบสียาวๆถือว่ายอดมันนี้เฮากินกับก้อยกับก้อยป่ากับลาบป่าแซ่บเลย สิฟาดๆหน่อยนึงนี่นะ กับลาบกระเหาะกระแตก็แซ่บแซ่บนะอาหารถือว่าปลอดสารพิษนะ เอ้โอ้เป็นยอดหลาย เมื่อวานเพิ่นก็มาแต่ ยามกลับก็ได้ หนูตัวนึงแล้วก็กระแตตัวนึงนะเพิ่นกำลังจี้อยู่ โอ้มีมานไปแล้วเนาะ
มีมานเพราะว่า บ่ได้ย้ายเด้เมื่อวานนี้บ่ได้ย้ายกลับ
เออ เดี๋ยวกลับเมื่อวานนี่เสื้อปะเลยเนาะ
อืม
อันย้ายจะมีลุ้นเนาะ
โอ้ยคันย้ายนี่ได้หลายกว่านี้
เออ เออถือว่าพอได้กินนะ ยังเลาะหาหน่อไม้ก็ไปไหนเนาะ พอได้แกงกิน เลาะแถวแคมห้วยนี่กะ ตัวก้อนหน่อไม้ไหลแถวนี้มันหลายนะ อ๋อน่ะนอนนี่ กำลังปลูเลย ปลูเลยนอนนี่ ได้เสียมเด้อ มีเสียมคุด หักเอา นี่ หลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย นี่นอนนี่ขึ้นสูงแน่นอน ขึ้นสูงแล้วสบาย นี่ ปาดปิ้งหนูเรียบร้อยนะยังจะได้ปิ้งเนาะเอานี่ไปสิ โอ้พอได้หอยเลือมากินได้นี่นะ ได้หอยเลืออีนี่ โอ้จีชุกเรียบร้อย เพื่อน้อยเลย ปันเดียวเพื่อน้อยพันน้อยนึงไปทับป๊อกๆอยู่ นี่หอยเรือจี้เรียบร้อย โอ้ได้หลายจ้ามเอิบคักๆแซ่บเลยพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวมันเริ่มหายากแล้วเดี๋ยวนี้นะ มาซิมมาก่อน มันฮ้อนเลย อืม ครับมันมัน มันมันขมๆเลย กินกินนี่แซ่บพี่น้องจี้ก่อน
ก้อยก็ได้กินลาบย่างกะทิเลย ปีกับแก้ว
หอยเรือหอยเรือ กินกินนี่แซ่บเลยจี้ก่อนทุกคน อืม หนมบางใหญ่เลย โอ้ปิ้งกระแตปิ้งหนู เอ้ยจี้หอยเรือก่อน น้ำข้าวปิ้งกระแต โอ้สุดจัดเลยได้ ตาละแซ่บ โอ้หอยเรือสุกเลย หอยเรือหอยสุกเลยเด้อ จำเกลือหน่อยนึง ใส่เหล้าเกลือ
เนี่ยเขาก็พิษเนี่ยเขาก็พิษมักไปเถอะตุยจะ
กินหอยเรือจำเกลือสุดยอดเลย อืม ว่าแซ่บมันมัน มาหาเก็บมาหลายๆมาจ้ามกัน โอ้สุกเลยสุกเลยปิ้งกระแตเอากัน แฮมมาห้อยแล้วโอ้ไปแต่แซ่บแล้วนี่ โอ้จำแจ่วมะนาวคักมาตัวหน่อไม้ได้หลายเลยทีมงานเราไปหา โอ้เสื้อกระสอบหามมาโลด
คือจบง่าย
โอ้ หน่อไม้ลายทั้งหมดมีแต่ดงงามๆเนาะ
มันจะลงง่าย
โอ้เป็นหน่อไม้
งามคือเจ้าเขาแล้ว
หน่อไม้ใบหน่อไม้บ้ำทั้งหมด ตอนนี้สาวสิท่าเพิ่นกำลังใบสีแกง
แก่ง่าย
ใบ แกงหาเลยเอาแต่ดงบ้ำนะ แกงกินง่าย แกงน้ำมันไหล โอ้เสียเราจะหน้าเขาแล้วมีมี
เอาหัวย่อนแค่นี้ก็ได้นะ
เออ ใบย่อยแค้นก็ได้ป่ะ
แห้งเขียว
ไม่ซอดไม่ถงป่ะ
ลายมันไม่ได้
มีใบดอกไม้ ใบดอกไม้ปิดนะจ๊ะเนาะ นะครับโคโค่ หลังจากใบแล้วก็ล้างล้างก็มาผ่า
ผู้แดงหลาย บริวัติ
ผ่าเป็นกีมกีมนะให้มันจืดไว้
ไปตั้งข้างล่าง
ประมาณ ตอนใหญ่ทีนี้น่าจืดนะ นี่ตอนน้อยๆ พอดีมาล้ำมาล้ำมาได้เลย โอ้ขาวข้างนอก
ได้แล้วถือว่าได้นะ
บอก
มักหมายไว้ ถ้าล่ำเลยจริงๆแล้ว อัดเธอเอาเอา
เต็มหม้อ
โอ้ หม้อน้อยเต็มรถ
รุ่นได้
เสื้อทราบไปเลย
แนะนำบ่เนาะ
เนื้อเร็วละเฮ็ดแล้วนะ
เดี๋ยวนะบ่โพดแล้วก็เชื่อก็เบอร์
เออที่โลกติดไว้
เออล้างที่เห็บหอยแกงหน่อไม้
โชค มาใกล้ใจ ใกล้ใจ มามาว่า โมมือจัก
หยุดเขา
ตามสบายแต่ตามสบาย
เราไปฉีดแล้วก็พัก เดี๋ยวเก็บข้าวแห้งแล้วก็ มาไปหาไม้เลยเก็บข้าวไปแล้ว คือที่ข้าวครับวันนี้
จึกเลย ก็เลยว่าเอากินมาจ้ะ
อืม ไป ปิ้งกับปิ้งกระแตจำแจ่วมะนาวปันทุนนะปันทุยก้อนแกง
เข้า
เธอน่ะ
หน่อไม้
ตามสบายตามสบายกินเลย
เติมจีบอกว่า
ทีมงานหาหน่อไม้บาก
ปันทุนปันทุน
ร้อนไปเลย
ได้ละ
เขา ปิ้งกระแตจำแจ่วมะนาว
โอ้ย ทันไหม
กำแพงแล้วปกเนาะ
เห็นว่าไหม บ้านพื้นยางก็ อ๋อ
อ๋อพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้เหมือนไฟหม้อลูก
ฮาลุ่นฮาลุ่นฮาลุ่น
ทอเอามาเลยเอาหน่อขาว แกงมันจึกจืดไว้ ส่วนตัวนี้เมื่อ แม่เฒ่าย้ายบ่อนแล้วแม่นเขาสาวสิท่ากับสสอนเพิ่นยังสีใบใบละ ต้มใส่ถุงเพิ่นว่าใส่ถุงมากินอยู่บ้านนะ
มันยังมากินเปิ้ลเนาะ
ไปกินยามแลง
แต่ชิน่าก็จะช้อนยังกินเปิ้ล
กำลังปรุงแกงหน่อไม้ได้บัดนี้นะ ใส่มะเขือเป็นโน่เกลือ ว่ามันจืดละ
มาเด้อ
ปลาและนี่เสื้อปลาและ
เจ้านางเขาก็มาพอดี เจ้านางบัวยาว
กำลังปรุง เยี่ยมนั้นแล้วบอก
เย็นแล้ว พระเจ้าพระตั้มอันนั้น
เอ้ยยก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  นี่คือว่าเราอยู่ป่าอยู่เพิ่นมีใบยะนางพี่น้องเอ้ยถือว่าเอาใบยอดขุนแค้นเนาะเฮ็ดต่าง
เอาใบย้อนแค่นี้
เออ
จะนั่งแค่
ต่างยะนางเนาะแทนยะนาง
แห้งเขียว
โอ้ให้มันเขียวเขียว เขียวเขียวโน่โน่ นี่มันสิมานี่ มาบ้านมาตำข้าวเบอร์ซื้อ ซื้อแกงหน่อไม้ มีลุกไปเลย ควันควัน
ได้หรอ
นี่แกงหน่อไม้เฮากะ ฟดแล้วบัดนี้ใส่เครื่องใส่เผือเรียบร้อยแล้วยังแต่ถ้าข้าวเบอร์กับ ยะนางหรือว่ายะนางเฮาก็เอา
เปลี่ยนหน้า
ใบยะกุนแค้นนะเปลี่ยนแทนแทนยะนาง
เปลี่ยนป้าน้ำเจน่า
โอ้ยซื้อเห็ดไข่อีกนะ เห็ดไข่เขา สิเพิ่นหามานำทางตอนไปหาหน่อไม้เด้ เห็ดไข่กับวิลายนะพอได้ซื้อให้มันโน่หน่อยนึง น้ำข้าวเบอร์ ซื้อยอดคนแค้น น้ำข้าวเบอร์ซื้อเบอร์เขาเบอร์เบอร์ยอดคนแค้นบ่
ใช่แน่
ข้าวเบอร์บัดนี้ซื้อข้าวเบอร์ ซื้อข้าวเบอร์กับยอดขุนแค้น
เยอะไหมแน่เป้งเลย
แค้นยะนาง
เขียวจะได้คนนั้นเนาะ ตำบ่ว่าน่ะตำอีแหละนี่นะ อันนั้นบ่ตองน่าดิเอ้ยรถ
เออ โอ้ยได้กินอยู่บ่ได้เนาะบัดนี้เนาะมอเงงล่ะ มอแกงหน่อไม้ก็เงงล่ะ
มอมัง
นี่จะดีได้สาวสอนเลย ได้กินข้าวเติมได้เดี๋ยวนี้
เพราะบ้านอัน หัวหน้าว่าเอาขันแกงความกินคอยกินมดกินแล้วนะชีสลายใช่
จะแลจะมีแต่ไขมัน
ไขมันก็กินขดเลย แม่นชับจ้ะ
ที่ก็จะมีเรื่องของจะเวท
กินไปดิ นี่
กินแค่มห้วยพอได้วันนี้นะแกงหน่อไม้พวกบ้านดองให้ไปก่อนละ กินข้าวเด้อทุกคนเด้อกินข้าวกับแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่กระซ้ำ เพราะว่ามันตักจะถ้วยมันถ้วยน้อยเอาใส่กระซ้ำเลย ลองตอนใหญ่ๆลองดู โอ้ รู้ว่ามันยังร้อนๆอยู่เลย อืม
ได้
โอ้แซ่บแซ่บ ตอนนี้ก็ทีมงานเขาก็ พอได้กินข้าวกินน้ำก็อิ่มน้ำสำราญแล้วพี่น้องเอ้ยถือว่ามื้อนี้กินแกงหน่อไม้นะ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆแซ่บๆนะมื้อนี้นะแล้วก็อุ่นเคิงด้วยปิ้งกระแตนะ หลังจากนี้เราก็จะได้เก็บเครื่องเก็บของนะกู้ผ้าอย่าง ย้ายบอนนะวันนี้สิย้ายขึ้นไปทางด่านพระจันทร์พอแล้ววันนี้คือทางเมืองพอแล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อขอบใจหลายๆ